สวัสดีครับ พบกับ Challenge ชนะระดาว อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Diamond สี่ หนึ่ง ดาวนะครับผม พยายามปั่นให้ได้เร็วที่สุดเนาะ เพราะว่าเวลานับถอยหลังปิดซีซั่นก็ถอยกันมาทุกทีแล้วครับ ไม่ทราบว่าจะทันกันหรือเปล่า ยังไม่ขึ้นคอนกันเลยเนาะ พยายามปั่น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 นะครับผม
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ให้ทัน ตอนนี้เอาแค่คอนก่อนครับ ไปที่ jungle ไปที่นาคอส เพื่อนก็มีอาดูอิมมาจา
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
เทวนา อิเลน่าครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ครบตำแหน่งนะครับผม ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็เห็นมาจาไปออฟ ค่อนข้างจะบ่อยครับผม จาก็ชนกับฟอเรนติโนครับ ที่เลนล่าง มิดเลนก็เป็น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เรน่าครับผม จะโดน first blood ไปโดยอดูอิมโดนแล้ว เทวนาทเก็บแวน เป็นทำให้สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับ แวนนี่ก็ต้นเกม ถ้าได้ซอยได้ยิง ก็น่ากลัวครับผม แล้วก็พยายามรีบฟาร์มเนาะ เพื่อที่จะไปช่วยมาจาที่เลนล่าง เห็นเลนกลางคีปยังไม่มีใครมาเราก็ขอซะหน่อยนะครับ ฝั่ง jungle ทางเขาก็เป็นซิลครับผม อืม ฟาร์มเรส ออกของเป็นออฟลองกินูสครับ ฟอเรนอย่างนี้แล้วเข้าเลยครับ ฟอเรนสี่แล้วด้วย ฟอเรน สกิลหนึ่งปาดอกใส่เราแล้ว อันตี้ สองลุงหนึ่งครับ ย่อมเก็บได้อยู่แล้วครับผม สกอร์สองต่อหนึ่งนะครับ เห็นเลนบนเขาจะเหมือนจะมีปัญหากันนะครับ มังกรยังไม่เปิด เราก็ทำเลนกลาง พยายามดันคีปให้เข้าป้อมครับ แล้วก็มาเปิดมังกรนะครับ ฟอร์เรนมาเคลียร์ให้ น่าจะวิ่งลงละ โอ้ วิ่งมาเติมบวกแล้วครับ ฟอเรนติโน่ครับ เราก็พยายามจะเอามังกรให้ได้ครับ ได้แล้ว โอ้ แล้วฟอร์เรนไล่ลำเราเลยครับ ลำหนึ่ง ลำสอง โดนเทวนาถเก็บมาได้ ก็เป็นผลดีต่อ carry แล้วนะครับ ที่จะได้เงินแล้วเร่งต้นเกมให้มีตังค์ครับ เพื่อที่จะยิงแรงในการบวกครับผม ก็รักษา carry เราไว้ให้ดีครับ ก็ฟาร์ม blue ครับผม เคลียร์ wave เลนกลางไม่รอลิเลน่าเลยครับ ต้องขอโทษเพื่อนเลยครับช็อตนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วเราก็ได้ มังกรไปแล้วก็จะมาเอา dark ต่อครับ แล้วเล่นบนดูอิมเก็บอะรัมครับลิเลน่าเข้าไปเสริมครับผม ดูอิมก็เลือดเหลือนิดเดียวแล้วครับ ช็อตนี้มีพานิชครับ น่าจะเก็บมังกรได้ เอ้ย dark ได้ครับผม เลนกลางไม่มีคนมาเคลียร์อีกแล้ว นาคอสก็บอกว่าเหลือสองตัวสบายแล้วครับ ช็อตนี้ซิลไม่ค่อยเห็นครับ ตอนนี้อยู่เลนล่างนะครับซิล แดงเกิดแบบนี้ด้วย ซิลก็เหมือนจะมาเอากลางครับ และเราเห็นเหมือนเลือดเขาโลครับ ทางเลนบนยังไงดีครับ นาคอสแล้วมีฟอร์เรนเหมือนจะมาเติมครับ แล้วช็อตนี้เพื่อนก็โดนจับไปแล้ว พอโดนจับแล้วเราเข้าเลยครับ
กำลังถูกส่งออกไป
โอ้ย แล้วเข้าผิดจังหวะครับ สามตัวเลยครับ โอ้โห ช็อตนี้พลาดแล้วครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นาคอส แล้วทำให้เพื่อนโดนไหลครับ เสียป้อมบนแน่นอนล่ะครับ challenge นี้ solo rank โอ้ย มันก็ยากอยู่นะครับ สำหรับไม่ใช่ pro player หรือนักเล่นมืออาชีพครับ เราเป็นเพียงลอง challenge ไปด้วยกันครับ ผู้เล่น ก็ให้กำลังใจกันได้ครับผม คอมเมนต์ติชมได้ครับ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ให้ปรับปรุงส่วนไหน พร้อมรับคำติชมครับผม ช็อตนี้อารัมก็ล็อก ไปที่เทลแล้วไม่ตาย เราก็เห็นล็อกแล้ว เราก็มาช่วยเก็บเอาทำโอ้โหทำไมโดนสตันเยอะครับ อันติไม่ออกครับผม ช็อตนี้ แย่เลยครับ ถ้าอันติได้น่าจะเก็บ ได้ครับผมในช็อตนี้ก็ต้องชมแวนครับที่ ซอยไม่ยั้งเลยฮะไม่มีช่องให้เราได้ หนีเลยครับ ให้เราได้ skill เลยครับกด skill แม้แต่ skill ก็ไม่ติดครับ เราน่าจะ ต้อง เน้นเลนทำเลนทำ wave แล้วครับ เรื่องการบวกน่าจะ ไม่ไหวครับผมตอนนี้รีบ ทำ wave กลางดัน แล้วฟาร์มต่อครับ จะโดนบาแลกอยู่แล้วเลนบนโอ้โห แป๊บเดียวแล้วครับ ทะลุเลยครับ แล้ว ฝั่งเขาดูเหมือนจะมาเอาเลนกลางต่อเลยเราจะไปกันได้หรือเปล่าโดนโดนล็อกหรือไม่ครับ น่าจะยังไม่มี ulti นะสำหรับอารัมแล้วเรน่าเข้าไปเกาแบบนี้ได้ double kill เก็บแวนและเก็บอารัมไปได้ครับผมช็อตนี้เรน่าทำสวยมากครับ ก็ เราก็พยายามมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับให้เพื่อนแบก ก็พยายามเก็บ object เก็บอะไรเหลือ creep ไว้ให้เพื่อนบ้างครับถ้าหวังแบบนี้ อย่าไปแย่งเพื่อนเยอะครับ ให้เพื่อนแบกเห็นฟอร์เรน หนึ่งหนึ่งน่าจะไม่ไหวครับสำหรับนาคอสกับฟอร์เรน สำหรับการเงินเท่านี้นะครับ ก็ ป้องกันตั้งรับไปครับ ทีมเรา ผ่านไปแล้วเข้าแปดนาทีเฟสดาร์กก็เปลี่ยนเป็นอีกร่างหนึ่งครับ จะเป็นดาร์กแบบมีมังกรมาลิ่งวิ่งตามเลนนะครับตัวนี้ถ้า เราเสีย ก็โดนบุกหนักแล้วครับ
ถูกส่งออกไปแล้ว
ต้องพยายามไม่ให้เสียครับผม ป้อมสำคัญที่สุดคือเลนกลางนะครับต้องเสียให้ได้ยากที่สุด ต้านทานไว้ให้ได้มากที่สุดครับเลนกลางอย่าเสียครับ จะเป็นการ รักษาได้นานแค่ไหนครับ แต่ตอนนี้ต้องรีบไปตีครับ เพราะว่าเขาเคลียร์เลนครับ เราก็พยายามดื้อครับ ดื้อครับ ได้ครับ แล้วช็อตนี้ช็อตเขาก็พยายามออกลางอีกแล้ว เพื่อนก็น่าจะต้องถอยไหมครับ มัวดื้อรั้นไปไม่เป็นผลดีนะครับ ก็แยกทำ wave ทำให้ทีมเรามีแล้วพอเลนมาแล้วแบบนี้เราก็ต้องอาศัยพิ้วครับ ความพิ้วของนาคอสหนีครับผม ถ้าจะหวังจะแยกดัน แล้วมังกรก็เข้าป้อมครับ เพื่อนก็ต้องเคลียร์กันครับ บอกนะครับ เลนกลางก็ ถ้าเราเสียไปแมปก็จะมืดมากขึ้นครับ เป็นเลนที่สำคัญที่สุดครับ เลนข้างเสียไปได้เสียไปครับผม แต่ก็อย่าให้ถึงว่าลิกแต่ตอนนี้อารัมจับสวยครับ ทำให้ลิเลน่าตายแล้วตอนนี้แวนแล้วอาติเราอาติได้แล้ว หลังจากที่ไม่ได้อาติมานานสุดยอดครับช็อตนี้ไปสามารถเก็บแวนได้เป็น shutdown ของแวนได้ครับ แต่เสียป้อมครับผม แล้วเป็นฟอร์เรนดวลกับมีนะอ่าไม่ใช่มีน่าครับ เป็นอ่ามาจาครับ แล้วตอนนี้ทีมเราสวนกลับมาได้สวยครับ เป็น สิบสี่ต่อสิบสี่ ครับผม ดันกันยาวๆเลยครับ พยายามเอาบัวเอาบัฟฝั่งเขาครับ ตัดความได้เปรียบฝั่งเขาออกไปครับ ไปที่เลนข้างกันต่อ แล้วฝั่งเขาก็ทยอยเกิดมาแล้วก็พยายามหนีนะครับ เอาได้แล้วก็รู้จักพอครับผมฝั่งมาจาก็ดูเหมือนว่า จะสู้กับฟอร์เรนได้ดีเหมือนกันนะครับ เป็นออฟ เล่นเป็นออฟครับ มาจาพักหลังๆเห็นเยอะครับผม แล้วช็อตนี้อารัมก็โดนครับ เก็บไป แล้วตอนนี้เราต้องพยายามฉวยโอกาสช็อตบุกนี่แหละครับ เขากำลังตั้งเสียหลักนะครับ พยายามใช้เวลานี้ดันให้ได้มากที่สุดครับ เสียโอกาส เวลานี้ไปก็ไม่เป็นผลดีครับ เพราะว่าเขากำลังตั้งหลักไม่ได้ เออ แล้วช็อตนี้พลาดครับ โอ้โห พุ่งไปตอนที่คลิปยังไม่เข้าครับ อืม ก็น่าจะเรียกความได้เปรียบมาได้พอสมควรแล้วครับกับทีมเรา จากที่เขาเป๋ไปช่วงจังหวะหนึ่ง แต่จังหวะนี้ก็ได้ตั้งสติกันทั้งสองทีมครับ อย่าประมาทครับผม เขาก็พยายามบีบที่จะเอาเลนกลางเราให้ได้ครับ ลีน่าก็กันสุดชีวิตครับ เป็น dark แปดนาทีครับ หน้าเขาน่าจะไปเอากันครับ เพื่อยื้อ และสร้างความได้เปรียบต่อทีมเขาครับผม ลีน่าก็เข้าไปไม่ได้ครับ วันนี้เป็นอารัมแยกดันอยู่เลนบนครับผม เราก็พยายามจะเก็บบูก่อนครับ แต่แวนก็ได้ซอยป้อม แต่อย่างนี้เห็นแบบนี้แล้วเราก็เก็บแวนครับ เราก็ทำเลนบนครับ เห็นอารัมดันมาเลือดเยอะ รอเงินให้ลิเลอ๋อจะลิเลน่าอย่างเดียวเลยฮะ ให้มาจาได้เงินกันด้วยครับ คลิปเยอะๆ อ่ะแล้วฟอร์เรนเข้ามาแบบนี้ เป็นซิลครับ ปาดซิลสักหนึ่งหน่อยครับ ปาดให้พอสะดุ้งครับผม ทำเลนต่อไปครับ แล้วมาเปิดที่มังกรกันแล้วครับ เอาบัฟหน่อยครับ เดี๋ยวเขาปล่อยมังกรที่เลนบนครับ เคลียร์เวฟ เราก็รอที่จะเคลียร์มังกรเลยครับ เพราะว่าเขาฝั่งเขาไปออที่เลนกลางกันหมดครับ จับไปแล้วด้วยโดยอารัม เทวนัทก็ซอยครับ แล้วเราเห็นเขาเลือดโลโลแบบนั้น แดดไปครับ โอ้สกิลอารัมครับ ได้ครับ เก็บได้สองควอเบิลคิว แล้วหนีฟอร์เรนอีกแล้ว จุกอีกแล้ว ฝั่งเขาเหลือเป็นเอเรนครับ เก็บ triple kill ไปได้เลยครับ กับฟลอเรนติโนครับ
ถูกโจมตี
หวังที่จะเอาเลนกลางเราแล้ว คีปเข้าเรามาเคลียร์ dark ก่อน เลือดเราก็เหลือน้อยแล้วเพื่อรอเพื่อนอีกนิดเดียวเพื่อนก็เกิดแล้ว แต่ไม่ทันครับ เสียถึงบาแลกเลยครับ ช็อตนี้แล้วฟอร์เรนจะดันกลางต่อ เราก็เข้าไป ulti สักนิดนึงแล้วออกเลยครับ เอเลนก็ จะเอาถึงป้อมเลยฮะ ป้อมสองเลยฮะ ป้อมกลางที่จะเสียบาแลกแต่กันไว้ได้ก่อนเนาะ เพื่อนเกิดกันก่อน โอ้โห เกมนี้เข้าสู่นาทีที่สิบสี่แล้วด้วย จะมี dark กันเกิดขึ้นแล้วฮะ อีกไม่ถึงหนึ่งนาทีก๊อตก็เกิดแล้ว อ้าวแล้วเจอซิลแบบนี้ ulti สวนใส่ซิลแล้วเราฝั่งเราเยอะตรงนี้ ทำให้เก็บซิลมาได้แล้วลำโดยฟอร์เรนช่วยปิด damage หน่อยครับแล้วโอ้โหแวน ช็อตนี้ซอยเรายับเลยครับ แรงเหลือเกินครับแวนช็อตนี้ก็ปล่อยให้เพื่อนไปครับ ไม่เข้าไปยุ่งแล้วฮะ โดนแน่เข้าไป แล้วฝั่งเขาตายสาม ฝั่งนี้อดูอิมฮิวให้เราด้วย เลือดกลับมา ก็ดันไปที่เลนล่างและเลนกลางครับ เหลืออารัมกับเอเรนครับ แล้วช็อตนี้เราจะเข้า โอ้โห พุ่งไปแบบนี้ก็พลาดเลยครับ อือหือ แล้วเป็น God Slayer เกิดครับผม แล้วเราก็เข้าไปครับ เพื่อนเปิดไว้ก่อนหน้านี้แล้วใส่ โอ้โห damage เรารับ damage เองนะฮะ แท้ง เสียเลือดเยอะเลยครับ ต้องถอยออกก่อนครับ ซิลมาด้วย ตีได้ครึ่งหลอดเท่านั้น ก็ต้องถอยก่อนเนาะ เลือดเยอะ เกาะเยอะครับ God Slayer damage อีกด้วย แพ้ตรงช็อต ราดก็อตลาดดาร์กนี่ก็มาเยอะแล้วฮะ เป็นบทเรียนได้อย่างดีเลยครับ ส่วนช็อตเดียวแพ้เลยครับ ทั้งสองทีมต้องระวังเลยนะครับ อย่าพลาดเรื่องชนแล้วดูเหมือนว่าเขาหายหายไปครับ ป่าเขา โอ้โห ต้องระวังนะฮะ แล้วสกรีนโดยฟอร์เรนครับ ป้องกันแล้ว โอ้ ไม่ เขาไม่ได้เอาครับ เป็นการหายไปเงียบๆแล้ว ดักป่าครับ เราก็เอาแล้วช็อตนี้ เราเข้าไปบวกแวนครับ โอ้โห เก็บแวนได้ ได้ก่อเกิดมาด้วย แล้วช็อตนี้ อ้าว สรุปเขาได้ครับ เป็น God Slayer ฝั่งเขาได้ เราก็พยายามที่จะซื้อเคียวครับ แล้วก็เกิดตอนนี้บวกครับ เห็นเลือดเขาโลโลครับ จากการเอา dark ครับ เราก็พยายามสร้างความได้เปรียบโดยการเอาที่คนก่อนฮะ โอ้โห skill หนึ่งของซิล โคตรแรงเลยครับ แล้วบวกกับมี buff ด้วย buff God ด้วยอะไรด้วยครับ แรงไปอีกครับ แล้วช็อตนี้ ต้องพยายามเคลียร์เลนกันอย่างหนักเลยนะครับ ปล่อย creep มาดุเหลือเกินครับ ตัว God Slayer นี้ประมาทไม่ได้ครับ รีบมีเวลารีบทำเลนให้สูงที่สุดครับ ไอตัวนี้แหละฮะ ตีแรงอึดครับ ตีเราก็รู้ฮะ เป็นพันเลยฮะ ตัวเราก็มีเพื่อนมาช่วยครับ มาจาก็เป็นออฟ อีกตัวหนึ่งที่นิยมครับ สู้กับฟอร์เรนได้สุดมันเลยครับเกมนี้ ตึงๆกันทั้งคู่ครับ สมศักดิ์ศรีครับ และช็อตนี้เราก็พยายามดันเลนให้สูงอีกครับ ไปทำเลนบนครับ แล้วช็อตนี้กลางเหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่าครับ โอ้โห เลือดโลกันเต็มเลยครับ มาดูอิม มาจาครับ ตอนนี้ต้องถอยกันก่อนหรือเปล่าครับผม ลิเลน่าเอาบูฝั่งเขาไปได้ครับ สร้างความได้เปรียบ แย่งบูซิลมาได้ ก็รอให้บัฟเขาหมดครับ เข้าสู่นาทีที่ จะเข้าสู่นาทีที่สิบเก้าแล้วครับ เกมนี้ใช้เวลาพอสมควรครับผม แล้วช็อตนี้เลนกลาง โอ้โห ต้องไปรีบไปช่วยเพื่อนแล้ว ไม่งั้นเราก็แพ้ได้เลยครับ แล้วช็อตนี้ลิเลน่าทำสวยครับ เก็บเอเรน อดูอิมรับ damage อยู่ครับ แล้วฟอเรนติโนเราเข้าไปเอาตัวหลังก่อนครับ ซิลครับ เก็บซิลไปได้ แล้วฟอเรนตามเรามาครับ เราพยายามหาครับ หาแวน โอ้โห แล้วช็อตนี้หาพลาดครับ ทำให้มีอารัมไล่มาแล้ว แล้วก็ ฝั่งเขาตายไปสองครับ ฝั่งเราตายไปหนึ่งครับ เป็น วิเรน่าครับ ช็อตนี้อย่าให้อารัมจับเด็ดขาดครับ ปิด damage ได้แน่นอนครับ ฟอเรน แล้วช็อตนี้มารับบูก่อนครับ จา skin นี้ใช้ได้ครับ skin นี้นึกว่าอารัมครับ ลอย มีออร่าเม็ดๆฮะ มีเม็ดๆเหมือนอารัมเลยครับ ฟอเรนไปทำเลนล่างคนเดียวมาจาเหมือนจะไปครับ สร้างประเด็นกันครับที่เลนล่าง ก็ทำแยกทำเลนบนครับ แล้วฟอเรนไปแบบนั้นเหมือนจะลึกหรือเปล่าครับ ฟอเรน โดนไปปิดนะครับ อดูอิมไปครับ เทลไปครับ เป็นสามหนึ่งครับ ไปแล้วปิด skill ไป ที่ฟอเรนได้ เราได้เปรียบแล้วครับ สี่ต่อห้าครับ แล้วช็อตนี้เราเข้าไปฝั่งที่จะเอา ซิลครับ แต่โดนซิลสวนกลับครับ เสีย เสียก็เกิดเลยครับ โอ้โห เราซื้อเคียวแทบไม่ทันแล้ว เลน่าเก็บ ไปได้แล้วโดนสวนมาครับ แลกกันไปครับ ช็อตนี้เราขอตัด wave กลางหน่อยครับ ไม่งั้นโดนดันกลางอะเสียเปรียบเลยครับ แล้วมาจารทำเลนบนครับ โอ้แล้ว skill หนึ่งซิลอีกแล้วครับ แรงเหลือเกินครับ นี่ยังไม่หนึ่งและสองนะครับ ถ้าหนึ่งและสองนี่น่าจะตายเลยครับผมสำหรับนาคอสแล้วเราดึงความสนใจครับ ทำให้เพื่อนได้เปิดก๊อตกันครับ สองตัวครับ อารูอิมแทงและเทวนาตีครับ นี้เราก็เห็นอย่างนั้นแล้วเราก็ทำคลิปกลางไว้ก่อนครับ แล้วตอนนี้ซิลมาอีกแล้วครับ เพื่อนตีกันได้กันก่อนครับ โอ้โหสุดๆครับ ช็อตนี้สุดตรึงเลยครับเกมนี้ แล้วเป็นมาจาครับที่สกัดสกรีนไม่ให้ฝั่งเขาได้มาแย่งก๊อตครับ สุดๆครับ มาจาก็ทำสวยครับเกมนี้ เราก็พยายามทำเลนทำให้สูงครับ เพื่อที่จะให้ ก๊อตน้อยครับ ก๊อตสเลเยอร์น้อยดันครับ ดันเลนดัน ดันป้อมครับ เพราะเวลาล่วงเลยมามากแล้ว เราก็พร้อมที่จะเอาแล้วเห็นเลือดของฟอเรนโลแบบนี้ โอ้โห การเคลียร์เลนของฟอเรนครับ โอ้แล้วเราไปยกของโอเอเลนได้ เก็บเอเลนได้ครับ เห็นเอเลนเลือดโลโลครับ ตีแรงมากครับ ก๊อต ก๊อตน้อยครับ ทำให้เอเวนกับฟอเรนนี่เลือดเลือดลดไปได้เยอะเลยฮะ นี่เราออกเป็นดาบกันเวทครับ มาใน late game เพราะว่า เพื่อ มีเกาะมากขึ้นแล้ว อาศัยในการบวกได้ดีขึ้นครับช็อตท้ายเกมแล้วโดนล็อกครับ ช็อตล็อกแบบนี้นี่ฮะ สร้างผลแล้วครับ ออกฤทธิ์แล้ว ดาบกันเวทครับ ป้องกันอยู่ซะด้วยครับ
ปล่อยไปยังเลนกลาง
บวกกับ เคียวด้วยหรือเปล่าครับ และช็อตนี้เราเข้าไปตีบ้านแล้วจบเกมครับผม โอ้โห สุดมันครับ สมศักดิ์ศรีทั้งสองทีมครับผม สนุกสนุกมากครับ Victory สุดๆครับเกมนี้ ทั้งสองทีมทำได้ เต็มที่ครับ เพิ่มมาหนึ่งดาว โอ้โห challenge นี้เกมเดียวก็เหนื่อยแล้วครับ โอ้โห ผ่านไปได้เนาะ ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่แบกเราด้วยนะครับ ก็ช่วยกันเล่นจนชนะได้ หวังว่าจะมาเจอกันที่ อี พี ที่ยี่สิบสี่ กันต่อครับเพื่อนๆ ฝาก คอมเมนต์ติชมกันได้ครับ ชอบไม่ชอบอย่างไรครับ เป็นสองดาวครับ คอมสี่ ไว้เจอกัน